เป็นแหล่งค้นคว้าวิจัยทางวิทยาศาสตร์
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง G S T E E L หนึ่งสองสามสี่
ธรณี วิทยาศาสตร์และการอนุรักษ์มรดกโลกทาง
นะครับผมวันนี้เราก็จะมารีวิว มอดของปืน
ธรรมชาติแห่งแรก
จีโน่ไปเอาปะ
อาจจะรีวิวไม่หมดมันเยอะ
ในประเทศไทยคือเขตรักษา
อ่ะ
มาก
ให้น้อง
พันธุ์
นี่นะครับผม
สัตว์
ไม่ไม่โอ๊กอย่าราด
ป่า
เดี๋ยว
เยอะโอ๊กซดเอาไม่งั้นมันจะเลอะเทอะ
นี่ อาจจะรีวิวพอ
ใหญ่
เดี๋ยวไม่พอ
ประมาณ
ห้วยขาแข็งซึ่ง
ไปเอา จีโน่ออกไปกินเออจีโน่ออม
มีกระบือป่าควายป่า
ไปกินข้าวเร็ว ร้อนนะลูกเปล่า
หนูกินกันอยู่ที่โรงเรียนเลย
อันนี้เป็นปืนอะไรวะหนึ่ง
แห่ง เดียวใน
ก็ยายอ่ะ
นี่
ยายสักอย่างมีอะไรเปล่า
ประเทศ
เป็นปืนนี้
อร่อยจริง
ขอใส่ลูกกระสุนก่อน
แล้วไปเป็นแม่ครัวที่โรงเรียนอ่ะ
การ
นะครับผมใส่ได้แล้ว
องค์การยูเนสโก
ไล่ไม่
ใส่
ได้ประกาศมรดกโลกทางธรรมชาติอีกแห่งหนึ่งใน
เออว่ะ
ประเทศไทยเมื่อ พ.ศ.
อ๋ออันนี้ใส่ของปืน
สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด คือดงพญาเย็นและเขาใหญ่ บริเวณที่กว้างใหญ่แห่งนี้ประกอบด้วยพื้นป่า
นะ อันนี้ของผมไม่รู้เป็นอะไรดูดิมันส่องไม่ได้
ผืนป่า
ให้เรากดยิงครั้ง
ที่สำคัญคือ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ อุทยานแห่งชาติลำธารทับช้าง
นี่
อุทยานแห่งชาติตาคลี
ลูกหมูจ๋า
อุทยานแห่งชาติตาพระยา
ออมไปกินดิออม
ส่วนปืนนี้ก็
และและเขตรัก
เนี่ยด็อกเตอร์คง
และเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า
ตาพยา
อ่านเพิ่มเติม
ส่วนปืนนี่เหรอ
สถานี
แรงจัดจ้า
โบราณ
นี่นะครับผมต้องใช้ตรงนี้เล็ง เรียบร้อยหนึ่งตัว
กายภาพ
สองตัว
กับสิ่งที่ไม่มีชีวิต
อ๋อแล้วก็มีอันนี้
เกษมความสุขสบาย
อาจจะรีวิวไม่หมดมันเยอะจัด
เกียรติภู มิ
ผมลองใช้ละ
เป็นที่
เม็ดอะไรมาทิ้ง
โคตรโหด
ยกย่องของแผ่นดิน
แล้วก็ถ้าท่านผู้ชมกดมาตรงนี้
อ้าว โอเม็ด
ชีวภาพ
นี่
มะขามเอามาทิ้งในนี้
เกี่ยวกับสิ่งที่มี
บาปเลยสงสัยมายุ่ง
ชีวิต และสิ่งที่สืบค้นเรื่อง
อันนี้ ระเบิดแฟลช
เจียว
นี่นะครับผม
สิ่งมีชีวิต
ตรงนี้มันจะตาบอด
พัฒนา ดู
อ๋อมันจะมีเสียงอันนี้ก็
ธรณีวิทยาศาสตร์
ระเบิด
วิชาว่า
นี่ ระเบิดควัน
วิชาว่าด้วย
ระเบิดไฟ
ความรู้เกี่ยวกับประวัติ
นี่
ประวัติ
นี่กล้องเฮลิคอปเตอร์
โครงสร้างและ
เครื่องบิน
สภาพของโลกธานี
วิธีการขับก็
เมือง
เป็นหนึ่งนะครับ
โบราณสถาน สถานที่ที่มีอายุเก่ากว่า
อ่า
เราคิดไม่ได้เราก็อ่านเบาๆ
นี่นะครับผมวิธีการบิน
ก็อ่านเบา
มันบินไม่ได้
ๆเสียงดัง
อันนี้หนึ่งจุดสิบเจ็ดจุดสามศูนย์ แต่ถ้าหนึ่งจุดสิบเจ็ดจุดหนึ่งศูนย์มันบินได้ มันบินไม่ได้
ความเจริญทาง
อันนี้ด้วย
ของสิ่งที่สำคัญของโลกต้อง
มันยิงได้นิดเดียว
ที่สุด แห่ง
ก็
สยามซึ่งองค์การยูเนสโก
เฮ้ย
ขึ้นมาเนี่ยขึ้นมาเนี่ยเป็นสมบัติล้ำค่า
ต่อไปก็เฮ้ยนี่ปืนนี้ โคตรดีอ่ะนี่ มันคู่กับอันนี้
ของโลกและมีค่า
วาง ให้เราถือนี้
ระบบนิเวศ
กด
กระบือ
แล้วเล็ง
เสือ
กดยิง
ปวดอะไรอ่ะ เอ้ย
โอเคครับผม
ที่เมื่อ
แล้วพวกเราแลน
เดี๋ยวผม
ประเทศไทยสมัยก่อน สืบสานทำต่อเนื่องไปภายหน้า
อันนี้ก่อน เฮ้ย
กิจกรรม
เฮ้ยนี่ไง
งานช่างที่ทำด้วย มือ โดยถือประยุกต์ใช้สอย อาณาจักร เขตแดนที่อยู่ในอำนาจปกครองของประเทศหนึ่งๆ
มันมีเยอะมาก นี่ซอง ผมใช้ดูข้างหน้า
ที่
นี่นะครับผม การถือของมัน
เรียก มา
อะไรเงี้ย
งาน
จีดูโคตรเท่ ไหนลองปืนอื่นดิ
อ่านประโยค ขอพระองค์ทรง
ปืนนี้ปืนนี้
พระเกษมสำราญ
ปืนคู่
ประเทศไทยเดิมเรียกว่าประเทศสยาม
นี่
เมืองไทยใหญ่อุดม
เท่จัดจัด
ยินดีสมบูรณ์นาสวน
ปืนนี้ไม่เห็นหรอก
พระศรีสาร เป็น ที่สำหรับสยามไทย อยุธยาประวัติศาสตร์สุโขทัย
เดี๋ยวเริ่ม
อยุธยาประวัติศาสตร์สุโขทัย
อาจจะรีวิวไม่หมดนะครับผมอาจจะเป็นคร่าวๆ
ได้
ที่ผมจะมารีวิว ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเลื่อนเป็นทั้งหมดด้วยนะครับ บ๊ายบาย